ขายของชำครับพี่น้องครับณหัสดินครับพี่น้อง เมนูครับ กาแฟโบราณ โอเลี้ยง ชาเย็น ชาดำ เอาโอเลี้ยงนะครับเนี่ย
เดี๋ยวผมเพิ่งมาน้ำยังไม่ร้อนเลย
โอ้น้ำน้ำยังไม่ร้อนครับเอา
ครับเพิ่งมาถึง
ครับครับครับผม โอ้ของเก่าๆครับพี่น้องครับ เดี๋ยวขออนุญาตชมร้านก่อนก็แล้วกันครับ จำหน่ายของสะสมพี่น้อง ของก็จะเป็นของแบบ ของสะสมสมัยเก่าพี่น้องครับ แก้ว ของเยอะครับ ผ่าหลายครับวันนี้ครับ สวยครับ เนี่ยบอกว่าน้ำบ่ทันฮ้อนครับนะเราก็มาใหม่ครับรอยน้ำฮ้อนก่อน จะทำเลยบ่เฮียหรือยังไง จะทำเลยบ่เนี่ย
น้ำมันยังไม่ร้อนเลยครับผม
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ครับ
เข้ามา สักแป๊บหนึ่ง
ครับ
มาเลย เร็วเร็วเร็ว
ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ มาหลายหม่องหลายบอนครับ มาเบิ่ง อำเภอจอมพระครับ ผ้าไหมครับลำดวนผ้าไหม แต่เป็นผ้าครับผ้ามาห่อมครับนะครับ เมืองสุรินทร์กับเครื่องจักร งานจักสานเป็นกระด้งโอ้กับแม่เราเฮ็ดเอง
นี่ไปเห็นตะกร้าใหญ่สัญลักษณ์ ทำทั้งบ้าน
โอ้ทำเองเลยบ่ครับนี่
อ่า
หวายใช่ไหมครับเนี่ย
อันนี้หวายหมู
โอ้หวายพี่น้องครับสินค้าโอท็อป พื้นเมืองครับ
ที่เดียวหมู่บ้านทำทั้งหมู่บ้าน
คุณยายครับพี่น้องครับ งานฝีมือครับ
ไทยไม่ค่อยมีแล้ว ต้องเอามาจากเมืองนอกที่
หวาย
ของนอก
<laughs> น่าจะน่าจะใช่ครับ
ของ เมืองไทยยังไม่มีแล้ว
อยู่ในป่าอย่างนี้เนาะครับป่าลึกๆเนาะต่างประเทศครับ
อ๋อเดี๋ยวนี้หมดแล้ว
นี่เพื่อนบ้านครับพี่น้องครับรายละเอียดโอ้เครื่องจักสานสุดยอดเลยครับพี่น้องครับ คนที่สนใจก็มาครับราคากับสามร้อยเก้าสิบบาทครับสี่ร้อยกว่าก็มีครับฮะ เดี๋ยวแต่ขนาดครับเราจะใส่ใส่กับเขาใส่ของไปวัดไปว่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็นี่นะผมอำเภอเมืองครับวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาครับโอ้เบิ่งแล้วก็สะออนนะครับพี่น้องครับบรรยากาศยามคืนน่าจะน่าจะสวยงามกว่านี้ครับพี่น้องครับแต่ว่าเมื่อเช้านี่ตอนเช้านี่ก็ดูดีครับพี่น้องสุดยอดเลยครับตอนนี้มีพี่น้องหลั่งไหลมาหลายแล้วพี่น้องครับร้านวิจิตรพาณิชย์บ่ทันเปิดครับพี่น้องครับเจ้าของร้านบ่ทันเปิดครับเบิ่งบรรยากาศกันแล้วกันครับพี่น้องครับขอบคุณทุกการศึกษาทุกการติดตามทุกการรับชมครับพี่น้องครับเอาส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันครับขอบคุณครับ